สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่วงหลังพักเที่ยงนะคะ นี่ค่ะป้านางเก็บหอยเชอรี่บ่เบิดง่ายค่ะ เอาไปเทแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่อยู่ค่ะ เริ่มฮ้อนแดดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายนะคะ หลังจากพักกินข้าวเที่ยงนะคะ ก็ยังเก็บหอยอยู่ค่ะ เก็บให้หมด ถึงบ่เบิดมื้อนี้เราเก็บซุมื้อมันสู้คนบ่ได้ดอกค่ะ เห็นบ่น้ำหลายหลาย น้ำฝนนี่ปลามักค่ะ ปลามันห้าว ปลาห้าวหลาย ซื่นหลายเพิ่นเห็นน้ำฝนนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าใครนั่งให้กำลังใจป้านางอยู่ นั่งเบิ่งเราเฮ็ดเวียกเด้อค่ะ เปิดพัดลมให้อยู่ เอาน้ำไว้ให้บักหลากินอยู่ นั่งให้กำลังใจป้านาง เดี๋ยวบ่าวโทนก็มาค่ะ รอกินข้าวเที่ยง ต้มบักหอยนำกัน ตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ แต่ตอนแรกก็ว่าสิเก็บตอนเช้าๆล่ะ พอดีทีมน้องที่พนักงานที่โฮมวันนะคะ มาป้านางก็เลยคือเตรียมชุดสิลุยแล้วค่ะ ก็เลยต้อนรับเพิ่นก่อน จั่งค่อยได้มาเก็บตอนเที่ยงๆนี่ค่ะ อาหารบักขาม เสื่องบักขามซ่อนอยู่ข้างในก็หลายเด้อค่ะ เปิดเบิ่งนี่ ขามอ่อน กินกับพริก เกลือพริกผงใส่ผงชูรสหลายๆ ว้า แซ่บ แซ่บค่ะ แล้วก็ทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ เก็บทั้งไข่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ว่าฝนสิตกแรงส่ำใดเบิ่งน้ำ น้ำในงานนาค่ะ เป็นตาใส่เบ็ด เดี๋ยวปลาที่บ่าวโทนปล่อยไปเนี่ย เดี๋ยวก็ไปวางไข่ วางไข่ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิม วางไข่ เดี๋ยวเราก็ได้กินปลาเยอะกว่าเดิมให้เขาปล่อยให้เขาไปวางไข่ ไปมีลูกมีเต้า น้ำมานะคะ เป็นตาใส่เบ็ดบ่คะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาค่ะ กุ้งหอยปูปลามีครบ มานั่ง
เจอดรสมพงษ์
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ
อ้วน
โอ้นี่ค่ะ ดอกเตอร์สมพงษ์มาทำไมเนี่ย อุ้ย เกือบกระโดดหนี ตัวใหญ่ค่ะค่ะ ดอกเตอร์สมพงษ์ ออกมาหม่องไหน ออกมาตรงไหน
ว่ายตามมา
วู้
ว่ายตามหลังมา
ใหญ่มาก เกือบกระโดดหนี โอ้โห ใหญ่มากค่ะ ใหญ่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  ใหญ่หลายค่ะ
ไปไหม
ต้ม ต้ม นี่
สวัสดีครับ
บ่าวโทนค่ะ บ่าวโทนไปเปลี่ยนหลังคาใหม่
ไปตัด
ตัดผมค่ะ ไปเปลี่ยนหลังคาใหม่ เป็นเด็กน้อยเลยเนาะ
ธรรมดาล่ะเนาะคนเด็กน้อย
<laughs> คือเด็กน้อยนักเรียน คือเด็กน้อยนักเรียนอ้วนๆ ป้านางเอิ้น เอิ้นมันว่าใจแอน เอิ้นหลานว่าใจแอน อ้วนๆ เวลาตัดผมออกมาเป็นใจแอน เพิ่งมาฮอดค่ะ เก็บกฐินมาให้แบ่น้อยนำค่ะ อืม นี่ค่ะ อุ๊ย ดอกเตอร์สมพงษ์อันบ่ได้อยู่ในสระเด้อค่ะเมื่อกี้ อยู่ข้างนอกเด้อค่ะ พอดีพ้อ เกือบ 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 เกือบบ่เห็นหน้า หนีครอบครัวไปดอกเตอร์สมพงษ์ เห็นไข่หอยค่ะ เรากำลังสิเก็บ เก็บไข่มันออกค่ะ เยอะแยะมากมายปานเนี่ย ตัวใหญ่แฮงค่ะ ดอกเตอร์สมพงษ์ตัววงหนึ่งน่ะ จับก็สิบ่หุ้ม ค่ะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ช่วงช่วงที่บ่ได้เว้าก็ให้ภาพบรรยาย ไข่เยอะมากค่ะ มาหลีมาสนอยู่แถวนี้นะคะ อืม ไข่หอยเชอรี่ค่ะ คืออันรู้อยู่ว่าส่ำนี้มันมันบ่ทันเบิดดอกค่ะ แต่ก็สิเก็บไปซุมื้อนะคะ เก็บทุกมื้อ ไม่ไม่ใช้สารเคมี ใช้วิธีเก็บเอาค่ะ ทีละไข่ตลอด ตลอด เขาดาราประจำช่อง
เมียดรสมพงษ์ด้วย
เอามาสำหรับคลิป เอ้าอิหยังนั่น ตัวเดิมเหรอ ตัวเก่าบ่
เมียเมียดรสมพงษ์เด้
เมียดอกเตอร์สมพงษ์ว่าซั่นโอ้ยค่ะ ตัวใหม่ใหญ่ค่ะใหญ่
อิหยัง
กบหนุนใจแอน
บ่กบถ้าเห็นมันอยู่ใกล้ๆ
ใจแอน
แถวแถวหุ่นจับมาไว้ใต้กกบักขามให้หมด
ใจแอนกำลังย่างออกมาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางค่ะ แม่แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
แม่นบ่โล
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บนแอลแล้วแต่สิเฮ็ดนำอีกนะคะทีมหลังบ้านค่ะ ติดตามแหน่เด้อค่ะเว้อต้มบ่เป็นตาต้มบ่มันสิกระโดดหนีบ่เนาะ
เอาถัง
<laughs> มันสิกระโดดหนี <laughs> ตัวใหญ่คักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไปแล้ว <laughs> ตัวใหญ่คักสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าอ่าซอยเบิ่งย้อนหลังให้ป้านางนำเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณานำพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ